สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพลพรรคคนรักความสุขทุกคนนะจ้า มื้อนี้อัดคลิปวันที่ 17 มิถุนายน 2565 นะคะก็เป็นวันชาติ เป็นวันประกาศอิสรภาพของประเทศไอซ์แลนด์เลยค่ะ ก็เลยสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ มันเป็นจังไดมาจังไดจังไดมาเป็นมื้อนี้นะคะ ค่ะไอซ์แลนด์เนาะค่ะบ่แม่นไอร์แลนด์เด้บางคนมันก็สับสนใส่กันเนาะ ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เป็นเกาะน้อยๆหนึ่งแยกออกจากแผ่นดินยุโรปคอนขึ้นไปทางกรีนแลนด์พุ่นละค่ะ เชื่อกันว่าชนกลุ่มแรกที่ย้ายเข้ามาตั้งฮกหาอยู่ทั้งเกาะไอซ์แลนด์นี่นะคะก็เป็นนักบวชชาวไอริชนะคะก่อนที่พวกไวกิ้งเพิ่นสิย้ายเข้ามาพร้อมกับทาสที่เพิ่นล่ามาจากทั่วแผ่นดินยุโรปนะคะ ไผอยากรู้ว่าไวกิ้งใจใหญ่ใจนักเลงปานใดเข้าไปเบิ่งใน Netflix เด้อค่ะซีรีส์มันดังคัก ค่ะพออยู่ได้เข้าที่เข้าทางขึ้นมาจักหน่อยนะคะ เพิ่นก็ได้มีการร่วมโตกันแล้วก็ก่อตั้งรัฐธรรมนูญแล้วก็สภาขึ้นมาเอิ้นว่าอัลติงกีถือว่าเป็นสภาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ ค่ะพอมีสภาแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นเนาะค่ะ ประเทศนอร์เวย์ก็ได้เริ่มมีการเอาคริสตศาสนาเข้ามาเผยแพร่หลังจากนั้นเพิ่นก็มีสงครามการเมืองนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น จนในที่สุดแล้วนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศเดนมาร์กค่ะ ค่ะยาวมาจนฮอดปีคศ1874 นะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ก็ได้เริ่มเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วเพิ่นก็มีอำนาจการปกครองเป็นของเจ้าของนะคะ ภายใต้การนำของนักต่อสู้เพื่ออิสรภาพนะคะเพิ่นชื่อว่ายอนซีกรุซอน และเพิ่นก็ถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกของไอซ์แลนด์นะคะ รูปปั้นเพิ่นก็ยังตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองเรคยาวิกนะคะ แล้วก็รูปเพิ่นก็ยังติดอยู่ธนบัตรของประเทศไอซ์แลนด์จนฮอดทุกมื้อนี้ค่ะ ย้อนเอกราชของไอซ์แลนด์นะคะ เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของท่านยอนซีกรุซอนคนนี้แหละค่ะ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีและก็เกียรติคุณที่เพิ่นได้เฮ็ดมานะคะไอซ์แลนด์ก็เลยตั้งให้วันที่ 17 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันเกิดของเพิ่นนะคะ เป็นวันประกาศอิสรภาพ เป็นวันหยุดประจำชาติตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา ว่าแล้วก็ออกไปเบิ่งกันจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน